สวัสดีครับ วันนี้เราเป็นตัวแทนของห้อง5/10นะครับ เราจะมา เสนอโจทย์ของข้อสอบโอเน็ตนะครับ โจทย์ว่ามาว่าผลบวกของอนุกรมเลขาคณิต1บวกวงเล็บลบ2บวก4บวกวงเล็บลบ8ไปจนถึงบวก256เท่ากับเท่าใดนะครับ วิธีทำจากสูตร Sn นะครับจะเท่ากับ a1 ลบ an r นะครับ a1 นี่ก็คือพจน์แรกนะครับ an เท่ากับพจน์สุดท้าย ส่วน r นะครับจะเป็นพจน์หลังหารพจน์หน้านะครับวงเล็บอัตราส่วนร่วมนะครับ ส่วน1ลบ r เท่ากับลงมานะครับ จะได้1ลบ256วงเล็บลบ2หาร ส่วนนะครับ1ลบวงเล็บลบ2นะครับ คำตอบจะได้ลงมาคือเท่ากับ1บวก512ส่วน3คำตอบของโจทย์อันนี้นะครับ จะออกมา Sn เท่ากับ171นะครับ โจทย์ข้อนี้นะครับ เป็นโจทย์โอเน็ตของเดือนกุมภาพันธ์ปีพศ 2554 นะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับ